สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาสาพาตะลุยอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวที่จังหวัดลำปาง แล้วก็มาทานอาหารตามสั่งรสคลาสสิกเป็นอาหารชุดด้วยนะครับ ที่ร้านรสนานาจังหวัดลำปางครับผม และก่อนที่เราจะไปพบกับความอร่อย รบกวนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพจของอาสาพาตะลุยแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการตามหาของอร่อยๆในคลิปต่อๆไปนะครับ และในวันนี้ผมพามาทานร้านรสนานานะครับ จะมีทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็เป็นอาหารจัดชุดนะครับ ซึ่งเป็นเซตในราคาพิเศษเลย ซึ่งตัวอย่างในวันนี้นะครับ ผมมาทานอาหารในชุดกับข้าว 5 อย่างในราคา 300 บาทนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราสั่งแยกเป็นอย่างๆเนี่ยจะตกราคาทั้งหมด 350 บาท ผมก็ประหยัดไปได้อีก 50 บาทเลย ซึ่งร้านแบบนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับ เอาละมาดูกันเลยครับว่าเมนู 5 อย่าง 300 บาทของผมมีอะไรบ้างนะครับ จานแรกนะครับก็จะเป็นขาหมูพะโล้ครับผมเนื้อแน่น ๆ เลย จานที่2นะครับก็จะเป็นไส้กรอกเซี่ยงไฮ้ครับผมกลิ่นไข่แดงหอมมาก แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยรสชาติดีเลย ส่วนจานที่3นะครับหมูผัดพริกครับผมจานนี้เนี่ยมันเป็นหมูผัดพริกก็จริง แต่สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดก็ทานได้นะครับรสชาติเนี่ยนุบหนับดุบหนับเคี้ยวแล้วก็หอมกลิ่นพริก รสชาติมันถึงใจเหมือนกันนะ จานต่อมาจะเป็นเป็ดพะโล้นะครับรสชาติเนี่ยใช้ได้เป็ดเนื้อแน่นแล้วก็สดด้วย สุดท้ายก็จะเป็นต้มจืดสาหร่ายเต้าหู้หมูสับนะครับถ้วยนี้นะครับในการต้มเนี่ยผักยังไม่ได้เปื่อยมากนะจะติดกรุบกรับกรุบกรับด้วยแหละ ทานข้าวไปด้วยแล้วก็ซดน้ำซุปต้มจืดไปด้วยเนี่ยคล่องคลอทีเดียวครับ ส่วนทางด้านข้าวนะครับผมไม่สั่งแค่ข้าวสวยเปล่าๆครับผมจะสั่งข้าวผัดหมูไข่ดาว แล้วก็ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวหมูกรอบนะครับ ตรงนี้ขอกระซิบนิดหนึ่งว่าผัดพริกแกงหมูกรอบรสชาติเด็ดมาก เด็ดมากครับผม และเมนูที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ อันนี้มาทานกัน 2 คนนะ ถ้าหากว่ามาทานคนเดียวเนี่ยสั่งขนาดเนี้ยไม่มีทางหมดได้ห่อแน่นอน และทางร้านก็มีบริการจัดส่งด้วยนะครับ ก็จะมีไรเดอร์หลากหลายยี่ห้อมาจอดรออยู่ที่หน้าร้าน ตรงนี้ผมเห็นสลับสับเปลี่ยนกันไปเพียบเลยละครับ เอาละครับที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดก็จะเป็นพวกเมนูอาหารต่างๆนะครับเขาก็จะมีเมนูทั้งอาหารชุด แล้วก็อาหารตามสั่งหลากหลายที่เราอยากจะทานเลย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านรสนานานะครับอยู่คู่เมืองลำปางมาหลายสิบปีแล้ว แต่ว่าผมก็เพิ่งเคยมาทานนี่แหละ ด้านซ้ายจะเป็นด้านครัวนะครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นด้านเครื่องดื่ม แยกกันอย่างชัดเจนครับ ทางร้านสะอาดสะอ้านนะครับ เจ้าของร้านอาเฮียก็ใจดีมาก ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอด ตอนที่ผมมาสั่งอาหารทานเนี่ย ผมเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีเลย แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาด้วยอันนี้ต้องขอบพระคุณเฮียมากครับ
อันนี้เป็นโซนกาแฟใช่ไหมครับผม อ๋อครับผม โซนครัวแยกกันนะครับ ชัดเจน เครื่องดื่มก็ตามเมนูนี้นะครับ
เมนูเครื่องดื่มที่นี่ก็ครบครันนะครับ กาแฟคาปูชิโน่ มอคค่า เอสเปรสโซ่มีครบครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลองทานนะวันนี้ เพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะมาทานอาหารอย่างเดียวเลยครับ ทางด้านซ้ายของร้านนะครับ ก็จะเป็นด้านครัวนะครับ เอาไว้ประกอบอาหาร แล้วก็แบ่งแยกจากทางด้านขวา ซึ่งจะเป็นเมนูเครื่องดื่มล้วนๆนะครับ แยกกันอย่างชัดเจน ตรงเข้าไปก็จะมีโต๊ะให้เรานั่งหลายๆโต๊ะเลยครับ ช่วงเที่ยงอาจจะมีคนเยอะนิดนึงครับผม อันนี้ต้องเข้าใจเนาะ คราวนี้จะเป็นเมนูอาหารแบบเผาขนนะครับ อันนี้จะเป็นเป็ดพะโล้ครับ เห็นไหมครับว่าจะมีเป็ดเนี่ยเนื้อแน่นๆ แล้วก็จะมีเลือดอยู่ด้านล่าง ส่วนนี้จะเป็นไส้กรอกเซี่ยงไฮ้นะครับ กลิ่นไข่แดงเนี่ยชัดเจนมาก จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยเนี่ยเข้าท่าเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นต้มจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่ายนะครับ ผักเนี่ยไม่เปื่อยมาก รสชาติสดกำลังดี แล้วก็ขาหมูพะโล้นะครับ ราดข้าวเนี่ยอร่อยเหาะอย่าบอกใคร ตามมาด้วยหมูผัดพริกนะครับ จานนี้นะครับ คนไม่ชอบทานเผ็ดก็ทานได้ เพราะว่าหอมกลิ่นพริกเฉยๆ แต่ว่ารสชาติไม่ค่อยเผ็ด อันนี้ชอบนะครับ แล้วก็ผัดพริกแกงหมูกรอบนะครับ ผัดได้แห้ง แล้วก็ไม่มันด้วย รสชาติอร่อยมากๆเลยครับ จานนี้แนะนำเลย แล้วก็จะเป็นข้าวผัดนะครับ เป็นข้าวผัดที่ดีมากๆ เพราะว่าใช้ไฟแรงนะครับผม แล้วก็กลิ่นหอมมากเลย แต่อาจจะออกจืดไปนิดนึง ราดด้วยพริกน้ำปลารสชาติเด็ดเลยครับผมอันนี้ และจุดนี้ที่ทำให้ผมรู้สึกดีมากๆก็คือว่าตรงนี้จะเป็นถังน้ำแข็งนะครับ ผมเห็นไรเดอร์เนี่ยหลายๆคนละมาเติมน้ำแข็งเติมน้ำเอาไปดื่มได้ฟรีเนี่ยทางร้านเนี่ยใจดีมากๆเลย ผมชอบมากๆเลยครับร้านรสนานา เป็นยังไงบ้างครับ กับคลิปอาสาพาตะลุยพามาทานอาหารร้านรสนานาจังหวัดลำปางในวันนี้ครับ หากใครได้มีโอกาสมาแวะจังหวัดลำปางแล้วเนี่ยอย่าลืมมาลองทานอาหารร้านรสนานานะครับ หรือใครมาลองทานแล้วเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง และในวันนี้อาสาพาตะลุยต้องลาไปก่อนนะครับ คราวหน้าเนี่ยจะพาไปทานอาหารร้านเด็ดร้านอร่อยที่ไหนยังไงรบกวนอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจของอาสาพาตะลุยไว้ด้วยนะครับ ต้องขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ